ฉันว่าเราลงมาด้านล่างกันทุกคน
ไปฉันไปด้วยฉันไปด้วย
มาด้านล่างเราไปด้านล่าง
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
ปิดประตูด้วย
จ้า
อะไร
นี่ไงล่ะ
โดนอีกแล้วเหรอ
ไม่ยอมปิดประตู
ปิดแล้วมันเปิดออกมา
พี่ไม
<laughs>
้
คุณช้า
พวกนายลงไปก่อนข้างล่างมีหนูอีกตัว
เอา
ไปจับมาก่อนไปจับมาก่อนไปจับมาก่อนเดี๋ยวผม
น่าสงสารพี่ไม้จังแต่ไม่เป็นไรนะพี่ไม้ตายเท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปจับ เดี๋ยวผมหากระเป๋าพยาบาล
เฮ้ย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค
จับหนูได้ยัง
ฉันได้หนูตัวที่6แล้ว
โอเค
Jubjang เดี๋ยวเรามีชั้น3เราขึ้นไปชั้น3พร้อมกับอาหารเน่า
ได้
เพราะว่าฉันได้ยินเสียงหนูอยู่ชั้น3อีกตัวหนึ่ง
ฉันไปหาอาหารเน่าก่อน
เราจะได้เป็นคนที่7
เฮ้ยผมได้กระเป๋าแล้ว
ไป
เฮ้ยมอลลี่มันขึ้นไปชั้นสอง
ไม้เจอ น่าจะขึ้นมาหาผม
อาหารเน่าอยู่ไหนหมดอ่ะพวกนายกินไปหมดแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไม่หมด
Jubjang เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม้คานไปนี่เลย
โอ้พี่ไม้อะแอบไว้ฉันรู้
ไปไหนอะ
คานไปจุดห้องพิธีเลย
ได้
ไป Jubjang ไป ได้อาหารเน่ามาแล้ว
ปะ
ขึ้นชั้น3กัน
พี่เฉย
ปึ๊บ
โอเค
อยู่เฉย
หนูตัวที่7 การตามหาหนูตัวที่7ได้เริ่มต้นขึ้น
เฮ้ย
พวก
โอ้ย
โอ้ยอะไร
เราจะรอดจากที่นี่หรือเปล่าพี่โม
อะไรอะไรอุ้ย
มันอยู่หลังกูเลย
ไปแล้ว
พี่ดูตรงนี้ดิกำแพงอ่ะ
เฮ้ยกำแพงมีรอยขีดข่วน
อ้าวสงสัยกูโดนสงสัยกูโดนหรือเปล่า
อ้าว
Jubjang จำได้ไหมในบันทึกก็เขียนบอกนะว่ามีเสียงขีดข่วนอะตามกำแพ่ง
ใช
พวกหนูแต่นี่ไม่น่าใช่หนูแล้ว
ไปชาโม่หนีหนีวางหนูกันไหม
นี่น่าจะเป็นคนบ้ามากกว่า
โอ้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เรายังไม่เคยเข้าห้องนี้เลยนี่มันห้องรับยา
เออ พี่ขอหาหนูแป๊บนึงจังว่าน่าจะมีหนูอยู่แถวๆนี้เปล่า
เฮ้ย
ผมใส่แล้วผมใส่แล้ว
พี่โมกับพี่ไม้ตายเหรอ
ยัง
ไม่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 
อ๋อ
ผมก็ชาโม่อยู่ห้องพิธี
Jubjang ช่วยกันหาเลยวะ
พี่แป้งพี่แป้งพี่
ชาโม่
โดนเหรอ
อะไรอ่ะ
ตีนผี
หนูโดนลากอีกแล้ว
พี่โมเอากระเป๋ายาช่วยพี่ไหมเลย
จุ๊บแจ ง
ช่วยไปแล้ว
แป๊บนึงพี่แป้งเดี๋ยวแจงไปช่วย
ต้องช่วยแป้งแล้วต้องช่วยแป้งแล้ว
ผมช่วยไม้ไปแล้ว
โอ๊ยมันเป็นอะไรกับฉันบ้างไหม โอ้โห ระหว่างทางที่เราโดนลากมานะฉันเจออาหารเน่าเต็มไปหมดอะตอนนี้มอลลี่วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย
หนูลงอาหารหนูลงอาหาร
ยิ่งกว่าเดอะแฟลช เท่ากับตอนนี้เรามี8ตัว เราต้องหาอีก2ใครก็ได้มาช่วยฉันทีมอลลี่อยู่แถวๆฉันเลย
เดี๋ยวฉัน หากระเป๋าก่อนกระเป๋า
โอ้โห
พยาบาลน่ะ
มือของมันมีเลือดเต็มไปหมดเลยแฮะ
ผมเอาเป๋าไปแล้วผมเอาเป๋าพยาบาลมาแล้วเป๋า
ช่วยพี่แป้งด่วน
โอเคไปช่วยแป้งช่วยแป้ง
พยาบาล กระเป๋าพยาบาลอยู่ในห้องโรงอาหาร
เฮ้ยมีหนูอยู่ชั้นฉันอีก 1ตัว โอ้
แป้งกระเป๋าพยาบาลอยู่ใน
ๆว้าย
ใครก็
อยู่ตรงหนูเลยอยู่ตรงหนูเลยมาเอาเลยอยู่ตรงหนู
กระเป๋า ไม่ใช่เว้ยกระเป๋าพยาบาลอ่ะมีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงไอ
เฮ้
โอเค
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ย Amazing
อะไรเหรอ
พวกนายรู้ไหมมอลลี่จับฉันมาในที่ที่หนูอยู่3ตัว
เฮ้ย
เอาจริง
จริง นี่ไงมอลลี่พยายามรวบรวมหนูแล้วจะกลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งโอ้ยหวานหมูแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนเนี้ยบนเตียงอ่ะมีหนูตัวหนึ่งที่มือผมมีหนูตัวหนึ่งเท่ากับมี2ตัวตรงแป้งอีก3ตัวมันเกินแล้วนะล้นแล้วนะครบพอดีแล้วเนี่ย
ใช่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 
ก็ดีไง
เอาเลย
วางแล้วขึ้น
ดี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 
ต้องมีคนสับตอนเนี้ยผมวางหนูไม่ได้
จอ จอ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 จับ
วางแล้ววางแล้วพี่แป๊บนึง
ฉันทำการล่อหนูแล้วฉันทำการล่อหนู
รอแล้วสองตัวเลยพี่คนละตัวคนละตัว
เอ้าหนูไม่มาตรงนี้เลยหนูไม่มาตรงนี้นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันจับได้ตัวเดียวมันจับได้ตัวเดียว
เฮ้ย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 ช่วยฉันดิ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ฉัน
เฮ้ยโอ้โห มันมาตอนฉันกำลังจับหนู
หยิบหยิบหยิบ
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยผมหยิบไม่ได้อ่ะมันหลุด
ไปไปไปเอาไปเผาก่อนพี่ตัวเดียวอยู่ข้างบนจำได้จำ
โอเค
ไม่เอาเผาทีเดียวเผาทีเดียว
ได้
เจออาหารแล้วเจออาหารแล้วเจออาหารแล้ว
อย่านะอย่าทำกูนะ
ไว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 พี่โม
แป๊บ
แต่เฝ้าหนูอยู่
กำลังไปจับอยู่ แป๊บหนึ่ง ใจเยเย หนูอีกตัว
มีใครเห็นมอลลี่ตรงไหนไหมเนี่ยฉันเริ่มหวั่นใจ
มอลลี่อยู่กับผม อีกแล้วไอ้บอยบอยบอย
พี่ไม้อดทนพี่โมขึ้นมาเร็วตอนนี้
เฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันยังไม่คลั่ง
เฮ้ยมันคลั่งโอ้ย
ไหนหนู
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นหนู
ไหนหนู
มันทำลายกระจกอ่ะมันกรีดเสียงดังทำลายกระจกพี่โมเจ็บเร็วจับจับจับ
อยู่นู่น
รออยู่รอหนูมากินอยู่
โอ้โหระวังอาหารไว้สักไกลเลยกว่าหนูจะเดินมานี่ชีวิตแสน slow life
มอลลี่มัน จับผมอยู่ตอนนี้ วางได้วางเลย
ไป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 โอเค
ไปเร็วไป
โอเค
เยี่ยม
เร็ว
โอเค
พี่ไม้ตายไปก่อนนะเดี๋ยวมา
พี่ไม้โอ้โหเห็นศพพี่ไม้แล้วชัดเจนมาก
ผมรู้ตำแหน่งกระเป๋าพยาบาล
ชัดเจนมากว่าชะตากรรมเป็นยังไง
ผมรู้กับตำแหน่งกระเป๋าพยาบาลอีกอัน
โอเค
ผมตายในซอกข้างในห้องพิธีนะฮะจะมีหนูตัวหนึ่งหล่นอยู่ข้างใน
เฮ้ยโอ้โหตกใจ Jubjang
อะไร
ฉันตกใจอะสิ
เฮ้ย
นี่มาเลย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 
สับเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สับเลย
สับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สับเลย
มีหนูตัวหนึ่งในห้องพิธีนะต้องเอาถาดวางด้วย
อ้าว
เอ้าหนูหลุดหนูใครหลุดอะ
หนูผมไงผมตาย
ไม่หลุด
โอเคห
ตัวที่ 6
นูตัวที่6เรียบร้อย
มันเดินขึ้นบันไดมาแล้วหนูอ่ะ
ตัวที่ 7มีฟิลไหมอะ
มีฟิลน่าจะยังเหลือ อีกสองอัน
นี่เน่ หนูตัวที่6จัดไป พี่โมใส่ฟิล
สับเลยป่ะ
สับ
สับเลย หนูตัวที่
สับแล้ว
7
7เยี่ยม
เฮ้ยไอรถเข็นออกมาแป๊บนึง
ว้าย มันเอาพี่แป้งไป
อ้าว
มันว้ามา
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ทำไม
หนูหล่นหนูหล่น
ยิงเขายิงพลังแก่งกล้า
พี่โมช่วยก่อนพี่
ให้สับ
ว่าไง
โมช่วยก่อนเพิ่งสับ
หนูกลายเป็นมนุษย์หมอบคลานอีก
โอเคโอเค
ตรงนี้มีหนูตรงนี้มีหนูบันได
แล้ว
ไม่ได้มันต้องช่วยก่อน
เฮ้ย
เอาไปช่วยก่อนเถอะสองศพแล้วเนี่ย
กระเป๋าพยาบาลอยู่ไหนพี่กระเป๋าพยาบาลอยู่ไหน
เดี๋ยวผมไปเอาเองเดี๋ยวผมไปเอาเอง
จากด้านนอก
ไปช่วยก่อนเลยพี่โมเดี๋ยวแจงบังให้
เขาช็อตว่ะ
คุณเดินไปตรงพิธีเลยคุณเดินไปคานไปพิธีเลย
เฮ้ยมันเป็น The Flash ไปแล้วมันเป็น
โอ้โห
The Flash
เดอะแฟตจริงว่ะ
ไปแล้วโอ้โหมันวิ่งท่านารูโตะ
โอ้โห ไม่ใช่ท่านนารุโตะ
เฮ้ยมันอยู่ใกล้มาก
เฮ้ยวิ่งลงไป
กระเป๋า
พี่แจงเอาฟิวไปให้นะแจงเอาฟิวลงไปให้ฟิวครบแล้วนะ
ที่ พี่
เดี๋ยวผมเฝ้าหนูให้ผมเฝ้าหนูให้
เยี่ยม เฝ้าทำไมหนูมันไม่หายไปไหนหรอกมีแต่มอลลี่นั่นแหละจะมา
เราต้องไปเอาอาหารมาอีกอันหนึ่งถูกปะ
มอลลี่วิ่งทางเราโตะไปแล้วไปแล้วยังไม่
ใช่ใช่ใช่
ไปไหน
ลงยังไม่ลงยังไม่ลง
ไปไหนไปไหนบอกก่อน
มันวิ่งวนๆอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เออ
อยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
พี่
เฮ้ยเฮ้ยแอบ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 
อีกสองตัว
อีกสองตัวข้างบนน่ะแล้วอาหารอยู่
ก่อนแอบก่อนแอบก่อน
ไม่
ไหนอะ
ใช่ข้างบนข้างหน้าเตาผิงเลยสองตัวยืนด้วยกันเลย
โอเค
แต่ใส่ฟิวส์แล้วอันที่9
ถ้าเกิดว่าทุกคนไอ้สามคนที่เหลือร่วมมือกันสาดไฟใส่ไฟม่วงอาจจะใช้ได้ก็ได้นะอาจจะช่วยได้
แต่ปัญหาก็คือตอนนี้น้อง
มันไงล่ะกัน ไป
ไปไป
ปัญหาก็คือมันชอบหนูยังไงล่ะ
ช่วยพี่ไม้ก่อนช่วยพี่ไม้ก่อน
มันรักหนูเกินไปแล้ว
ตอนนี้จอ
เอาอาหารกับหนูเอาอาหารกับหนู
จอฟิวสุดท้ายไปแล้วถูกปะ
ไม่ฟิวสุดท้ายไม่มีพี่มอลลี่มา
ฟิวอยู่ในห้องที่พี่บอกเฮ้ยกระเป๋าพยาบาลมีอยู่ห้องพิธีอันนึง
มอลลี่ใช้พลังจากฝนตกนะคะดึงดูดพลังไฟฟ้ามาทำให้ร่างกายของตัวเองมีพลัง
ลง คานลงมาห้องพิธีเลย
ถึงแม้ว่ามันจะอ่อนแรงแต่ตอนนี้มันกว่าเดิมนี่มันกว่าเดิม
Jubjang โดน
ให้ผมสับเลยเปล่า
ยังไงดีอะ
สับไปเลยพี่ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่ข้างอ่ะ
สับเลยสับเลยพี่โมสับไปเลยก็ได้สับไปเลย
โอเค
พี่แป้งไปห้องพิธีเลยค่ะตอนนี้มอลลี่ลากแจงอยู่9แล้วพี่อีกตัวเดียวตอนนี้มันกำลังกลายร่าง
หนูต้องเอาหนูตัวสุดท้ายด่วนเลยหนูตัวสุดท้าย
มันอยู่ตรงโถงโรงอาหาร
ตัวท้ายต้องหาไอ้นั่นก่อนถาดอาหาร
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่โมมันมามันมามันมา
เอาโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้มันอยู่ในร่างคลั่งพี่ไม้ระวังตัวด้วยนะ
ได้เลยว้ายตกใจอ๋อไม่ใช่
โอเค
อะไรอ่ะ
ตกใจตัวขับรถเข็น
<laughs>
ได้กล่องพยาบาลมาแล้วรีบไปช่วยจุ๊บแจงกัน
ผมได้ถาดอาหารมาแล้วหนูน้อยบอกหอบอกหอยจะบอยด้อย
โดนเหรอโดนใช่ไหม
โดนดิ
เอาแป้งชุบ Jubjang แป้งชุบ Jubjang
จุ๊บแจงจุ๊บแจง พี่เอง
เดี๋ยว
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆหนวด
โอเคโอเคโอเค
หนวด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 หลัง
โอ้ยรถเข็นสองตัวเลยว่ะ
โอ้โหมอลลี่มันเอาอีกแล้วมันวิ่งรัวๆเลยตรงนี้
หาอาหารด่วนๆเลย
กำลังไป
อาหารอยู่ที่ไหนอะ
ผมรู้
อุ้ยมีวีลแชร์ลงบันไดมา
เดี๋ยวผมเอามาให้เดี๋ยวผมเอามาให้เดี๋ยวผมเอามาให้
เพียบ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 
อาหารอยู่ชั้น2มีครับชั้น2ชั้น3มอลลี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนาโตะนาโตะ
ไม่
อ้ายไม่ได้
พี่โมหะช่วยพี่แป้งก่อนแจงเจอฟิวแจงเจอฟิวแจงเจอฟิว
ก็เอาฟิลมันก็อยู่ในห้องที่พี่บอกไงสองอัน
เอามาแล้วเอามาแล้ว
อุ้ยมันลากหนูขึ้นมาด้านบน
อ่า
จะ
น่ะ
ผม
บอกว่าตอนนี้มอลลี่มีเขางอกด้วยครับ
หนูตัวสุดท้ายอยู่ไหนครับผมมีอาหาร
ตอนแรกมันอยู่หน้าเตาผิงแต่ตอนนี้มันไปไหนไม่รู้
แถวๆห้องครัวปะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมอลลี่ผมกลายเป็นสีขาวและมีเขา
แป๊บแป๊บแป๊บไฟหมดไฟหมด
ตอนนี้มันคลั่งได้ตลอดเวลาแทบจะไม่สงบเลยทุกคน
ใช่
ไฟหมดไฟหมด
วิ่งวนวิ่งวนเป็นนารูโตะ เราไม่รอดแน่ พวกเราไม่รอดแน่พวกเราจะตายกันหมด
มี
กระเป๋าพยาบาลมันไม่รู้ว่ามันมีอยู่อีกหรือเปล่าอ่ะฉันว่ามันต้องหมดแล้วอ่ะ
หนูมันอยู่แถวเนี้ยพี่หนูมันอยู่แถวนี้
กระเป๋าพยาบาลอยู่ชั้น2ผมเห็น
ชั้นสองตรงไหนครับ
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
แล้ว
ฝั่งที่ผมหันหน้าไปอ่ะ
นี่ทุกคนเห็นฉันไหม
เอา
เอาหนู
ฉันอยู่ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาล 2
หนูอยู่นี่
เอาหนูเลยเอาหนูเลยอ่ะ
อัน
พี่โมช่วยหน่อยแจงจับหนูอยู่
โอเคโอเคต้องไปเอากระเป๋าอ่ะ
พี่โม ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลตรงที่หนูอยู่เดินตามเงาหนูมาเลย
ไปวางไปวางไปวาง
แป้งคือจุดไกลใช่ไหม
จุดไกลจุดไกล
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่จุดเตาหน้าเตาผิง
มาช่วยหนูแล้วเดี๋ยวเราเอากล่องพยาบาลไป2 อัน
มันวิ่งไปหา Jubjang แล้ว
เอาเลยพี่โม่
ดูแล้ว
พี่เจมวางหนูแล้ววางหนูให้แล้วนะ
โอเคเหลือสับ
กล่องพยาบาลเมื่อกี้อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน
เหลือแค่สับเลยเหลือแค่สับ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว จอไปรอพิธี
รอ
จอโดนลากไปแล้วไม่ได้ลงไปทีแล้ว
แจงโดนลากไปอยู่
ไว้กันนั่นแหละก็คือ
พี่ไปสับเลยไปสับเลยไม่ต้องห่วงแจง
โดนเสร็จ อ๋อเหรอ
สับ
สับเลยสับ
สับเลยอะ
เลยก็ได้
เลยตัวสุดท้ายสับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
พี่โมพี่โมไปเร็วไปเร็ว
พี่เร็วๆฆ่ามันให้ได้แล้วมาช่วยด้วย
โอ้ยขาวดำ ขาวดำเกมมิ่ง ขาวดำเกมมิ่ง
เขาจะฆ่าบ้านให้ได้โอ้โห
มาสับมาสับมาสับ
แป๊บแป๊บแป๊บมันมีไอ้รถเข็นขวางอยู่แป๊บ
สับเลยเร็วๆ
ผมสับได้ให้ผมสับเลยเปล่า
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
สับเลย
ผมสับได้เป็นศพก็สับได้เว้ย
เออเยี่ยม
งั้นผมชุบไม้ก่อนนะผมชุบไม้ก่อนนะ
เป็นศพก็สับได้
เฮ้ยยังอยู่กับมันพี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันโดนช็อตมันโดนช็อตแบบขาวดำ
โอ้
โอ้
แล้วไง
เฮ้ย
my god
มันกำลังโดนช็อตอยู่
เอา
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
เย้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยดวงวิญญาณถูกลากกลับไปในแท่นพิธีไม่ไม่นะพระเจ้านั่นแกทำอะไรของแกหยุด ว้า
โอ้โหฟ้าผ่า
วโอ้โห
ตายซะ
ไฟฟ้า ช็อตอันนี้ช็อตแบบ1,100,000 โวลต์แบบปิกาจูโอ้โห
อือ
เฮ้ย
ช็อตสลังแหกช็อตสลังพัง
โอ้โห
เฮ้ยตัวมันเริ่มไหม้ตัวมันเริ่มไหม้
โห แล้วเขาอึดมากเลยอะ อึดจังอะ
ก็อย่างที่ว่าแหละขนาดหมอช็อตตั้ง130 โวลต์มันยังไม่ตาย วิญญาณของเธอเป็นของฉัน ฉันจะกลับมาหาเธอโอ้โหดูหน้ามันดิ
ดำมาก
มันดำปีเลย
มันโดนช็อตซะขนาดนั้นน่ะ
โอ้ วู้ฮู้
โอ้
และแล้วพวกเราเนี่ยก็ได้กำจัดมอลลี่ได้แล้ว
เย้
โอ้
เย้
เย้เย้เย้
โอ้ยเหนื่อย
บอกเลยนะว่า map โรงพยาบาลนี้นะคะเป็น map ที่ค่อนข้างเหนื่อยมากๆและเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นฉากตอนตายเลยนะเพื่อนๆว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยจะเกิดแบบ bad ending อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเก็บฉากตายกันดีกว่าค่ะทุกคน
ใช่ จัดไปครับ
ไปเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหูยน่ากลัว
อุ้ย
อู้
โอ้โหมอลลี่
งั้นพวกแกต้องโดนสิ่งนี้ โดนช็อตไฟฟ้าเหมือนหนู โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยพวกเราอยู่ตรงกลางสายไฟเลย
คนละเสา
โอ้โห สุดยอดแหล่งพลังงานชั้นยอดเลยนะเหล็กตรงนั้นอะ
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฉากจบอีกฉากหนึ่งโอ้ รู้สึกว่าพวกมันจะอยู่ในนี้กันจนหมดเข้าไปอยู่ในห้องดับจิตนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะทำการ
เขาเรียกที่นอนแคปซูลต่างหาก
กล่อมนอนเอง
มันจับเข้าห้องเก็บศพเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ my god นี่มันฉากจบอะไรกันเนี่ยโอ้โห
โอ
ลุมกินมั้นเลยลูกรัก โอ้ย
อย่างโหดอะให้หนูลุมแทะเลยอะ
กลายเป็นว่ามอลลี่เนี่ยเรียกหนูติดเชื้อทั้งหมดนะคะมารุมกินเราในถังขยะ